ATi โอตะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ
สำหรับอนิเมะเรื่องนี้นะครับมีชื่อเรื่องว่านักประเมินไร้ค่าบัฟมาไร้พ่ายนะครับเรื่องนี้นะครับก็จะเป็นแนวต่างโลกนะครับผจญภัยนะครับพระเอกเกิดใหม่ ศิลปะการต่อสู้แอคชั่นฮาเร็มแล้วก็แฟนตาซีด้วยนะครับเรียกได้ว่าครบทุกรสทุกชาติเลยทีเดียวนะครับเรื่องย่อนะครับก็คือพระเอกของเรานะครับเอ่อเมื่อตอนเป็นเด็กๆเนี่ยทุกคนนะครับเวลาที่เกิดมาเนี่ยนะครับพวกเขาเนี่ยจะได้รับอาชีพประจำตัวนะครับมาสักหนึ่งอาชีพนะครับจากเทพีแห่งแสงนะครับแต่ว่าน่าเสียดายนะครับที่พระเอกของเราเนี่ยได้รับอาชีพนะครับที่ไม่ค่อยเอื้ออำนวยเลยนะครับซึ่งสิ่งที่ เขาทำได้นะครับเป็นอาชีพที่พระเอกได้รับมานะครับก็คือเป็นความสามารถในการประเมินราคาวัสดุนะครับดังนั้นนะครับเขาจึงได้รับการปฏิบัติแบบเลวร้ายมากๆนะครับจากพรรคพวกของเขาเองนะครับจนทำให้พระเอกเนี่ยนะครับบังเอิญนะครับ ตกลงไปแล้วก็ได้ไปพบกับต้นไม้แรง S เข้านะครับที่ซ่อนอยู่ในคุกใต้ดินครับแม่งได้พลังเทพมาซะงั้นนะครับจากนั้นนะครับพระเอกของเราเนี่ยก็ค่อยๆเปลี่ยนไปนะครับเรียกได้ว่าเก่งแบบก้าวกระโดดเลยทีเดียวครับจุดเด่นของอนิเมะเรื่องนี้นะครับก็คือตัวละครผู้หญิงในเรื่องน่ารักมากนะครับผมไม่อยากจะบอกครับไม่ว่าจะเป็นนางเอกนางรองนะครับทุกๆคนเลยนะครับพอเป็นสายฮาเร็มนะครับสายฮาเร็มทุกคนนะครับอย่างพวกเรานะครับก็ห้ามพลาดแล้วก็มาติดตามกันนะครับ